สวัสดีครับ พบกับพวกเรา LL.B. Radio ผมนักครับ
สวัสดีค่ะปอนค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ I Rest My Case อี พี สอง ครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับเนี่ยสำหรับช่วงที่ผ่านมา เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเราติดสอบกลางภาคกัน สอบกลางภาคเนี่ยเป็นไงบ้างครับคุณปอน
ก็ช่วงที่ผ่านมาแทบไม่ค่อยได้นอนเลยนะคุณนัก
ครับ
คุณเป็นไหม
โอ้ เป็นหมีแพนด้าเลยครับตอนนี้
ก็สำหรับหัวข้อที่เราจะเอามาพูดกันในตอนนี้เนี่ยจริงๆมันก็เข้าธีมของเดือนนี้เหมือนกันนะ
<laughs> ธีมอะไรเหรอครับคุณปอน
ก็เดือนนี้เป็นเดือนตุลาถูกไหมก็มีฮาโลวีน
อ่า
อ่าหัวข้อมันก็ออกแบบแนวน่ากลัวนิดนึงหรือเปล่า
<laughs> แล้วหัวข้ออะไรเหรอครับคุณปอน
เป็นหัวข้อของว่าศพเนี่ยเป็นทรัพย์หรือไม่
เฮ้ย
อ่าแต่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาหลักของวันนี้เราก็ต้องมาดูทำความเข้าใจก่อนว่าทรัพย์เนี่ยคืออะไร
อ่า อ่า
ก่อนที่จะรู้ว่าศพเนี่ยเป็นทรัพย์ได้หรือเปล่า
ครับ
อ่าอ่าก็ทรัพย์เนี่ยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสามเจ็ดได้มีบอกไว้ว่าทรัพย์อ่ะคือวัตถุที่มีรูปร่างก็วัตถุที่มีรูปร่างก็อธิบายได้ว่ามันเป็นเอ่อสิ่งของที่สามารถจับต้องได้มีตัวตนทางกายภาพมีน้ำหนักมีสสารในทางวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยเป็นแล้วมันก็เป็นได้ทั้งสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ได้
อ๋อ
เช่นอ่าแบบพืชสัตว์แบคทีเรียยังเป็นได้โทรศัพท์ก็เป็นได้รถน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
งั้นผมขอถามหน่อยสิคุณปอน อ่ะ อย่างไฟฟ้าและสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยมันจับต้องไม่ได้ แต่ว่าสิ่งของพวกเนี้ยเป็นทรัพย์ไหม
เอ่อถ้าตามความคิดเห็นนะแบบเรายึดตามฎีกาที่ศาลเคยตัดสินออกมาแล้วในฎีกาแปดแปดเจ็ดทับสองห้าศูนย์หนึ่งซึ่งเป็นเรื่องของการลักกระแสไฟฟ้าก็การลักกระแสไฟฟ้าก็คือการลักขโมยนั่นแหละ
อ่า
ลักขโมยเอ่อเหมือนตอนนั้นมีคนไปแอบใช้ไฟฟ้าของบ้านคนอื่นเหมือนแบบเออไปแอบลัดวงจรแล้วก็ใช้ไฟในบ้านตัวเองแทนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออแล้วคือตอนนั้นที่มันมีข้อโต้แย้งกันหรือข้อสงสัยนะตอนนั้นก็คืออ่ะแล้วทีนี้ไฟฟ้าถือว่าเป็นทรัพย์หรือเปล่าถึงจะนับว่าเป็นการลักขโมยได้เพราะถ้ามันเป็นการลักขโมยคือมันต้องเป็นการลักทรัพย์
อืม อ่า
ในอ่าประมวลอาญาถูกไหม
อ่า ใช่
ทีนี้เขาก็เลยมาถกเถียงกันว่าอ่าแล้วไฟฟ้าคือไฟฟ้าเรามองไม่เห็นหนึ่งจับต้องไม่ได้สอง
อ่า อ่า
อ่าซึ่งถ้าตามที่เราเพิ่งอธิบายไปเมื่อกี้ว่ามันต้องเป็นวัตถุที่มีรูปร่างอ่ะแล้วทีนี้ไฟฟ้าเป็นหรือเปล่า
อืม
แต่ เราอ่ะยึดตามความคิดเห็นศาลที่บอกว่าคือถึงแม้ว่าบางครั้งอ่ะสิ่งของอ่ะมันอาจจะมองไม่เห็น
อืม
หรืออ่าแบบจับต้องไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดมันเนี่ยสามารถถูกควบคุมได้หรือมีค่าทางเศรษฐกิจแบบ economic value อะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามีสองถ้ามันทำสองอย่างนี้ได้อะเราก็นับว่ามันเป็นทรัพย์นะ
อ๋อ
แบบอืมพวกการไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาก็สามารถเอ่อเนี่ยพวกเราทุกวันนี้เราก็ต้องจ่ายค่าไฟถูกไหมมันก็มีเออแล้วเราก็
ครับ
control ได้ว่าเนี่ยจะเอาไฟแบบแรงเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ control ได้ก็เลยกลายเป็นว่าเออเรานับว่ามันเป็นเป็นวัตถุที่มีรูปร่างนะ
อ่าอย่างนี้นี่เองครับแล้วกรณีของการลักสัญญาณโทรศัพท์นะครับ
ส่วนของสัญญาณโทรศัพท์อืมคือมันก็มีอีกฎีกาหนึ่งที่พูดถึงเรื่องนี้นะเป็นฎีกาหนึ่งแปดแปดศูนย์ทับสองห้าสี่สองซึ่งมันบอกว่าไอการลักสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยเอ่อไม่ถือว่าเป็นการลักทรัพย์
อืม
มันแตกต่างที่ตรงว่าไอสัญญาณโทรศัพท์มัน control ไม่ได้เหมือนมัน
อ่า
ไม่สามารถถูกควบคุมได้อะคือเวลาเราไปลักสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยคือมันเหมือนการไปอ่าคุณเคยเป็นไหมเวลาแบบนั่งรถฟังวิทยุแล้วอยู่ดีๆมันจะมีเสียงแทรกเข้ามา
อ่าเคยครับเคย
เออคือแบบนั้นอ่ะเราจะบอกได้หรือเปล่าว่านั่นคือเราเราไปขโมยสัญญาณคนอื่นแล้วก็พูดไม่ได้เนาะ
ก็คงยาก
เพราะเออเราก็แค่ขับผ่านเฉยๆแต่แค่สัญญาณมันวิ่งผ่านนั้นจุดนั้นพอดีเออมันก็เลยดูเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เออแล้วในฎีกาในศาลตัดสินน่ะก็บอกว่าไม่เป็น
อ่า อ่า
ไม่เป็นทรัพย์อืม
อืมอย่างนี้นี่เองครับ
ซึ่งจากที่เราได้อธิบายกันไปเนี่ยก็อาจจะดูออกว่าบางครั้งมันยากที่จะบอกว่าอะไรเป็นทรัพย์ไม่เป็นทรัพย์ถูกไหม
อืม
ตอนนี้เราก็เลยจะมาเข้าตัวคำถามหลักของวันนี้ว่าศพเนี่ยเป็นทรัพย์หรือไม่
อ่า
อืม
อืมจริงๆหัวข้อว่าศพเป็นทรัพย์ไหมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตอบยากอยู่เหมือนกันนะคุณปอนเพราะว่าด้วยความที่ว่าหัวข้อเนี้ยยังเป็นหัวข้อที่กำลังถกเถียงกันอยู่ในแวดวงของกฎหมายซึ่งทุกวันเนี้ยก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้นั่นเองครับ
อืม
อืมส่วนหลังจากที่ผมได้ไปเอ่อทำการอ่านมาหรือว่าแบบได้ได้เรียนมาอย่างเงี้ยผมก็ตอบในความคิดของผมแล้วเนาะว่าศพเนี่ยไม่เป็นทรัพย์อ่าการเป็นทรัพย์เนี่ยคงไม่ได้หมายถึงแค่ว่าคุณน่ะมีรูปคุณวัตถุดังกล่าวเนี่ยมีรูปร่างหรือเปล่า
อืม อ่าฮะ
เพียงแต่ว่าไอการเป็นทรัพย์เนี่ยมันต้องมีคุณค่าทางเศรษฐกิจซึ่งง่ายคือแบบการซื้อขายได้โอนกันได้หรือแลกเปลี่ยนกันได้แต่ว่าพอพูดถึงศพเนี่ยมันก็คงจะแปลกไหมครับที่ว่าเราสามารถซื้อขายศพได้หรือแบบว่าเราสามารถแลกเปลี่ยนศพได้ไม่งั้นมันคงจะน่าขนลุกน่าดู
อ่าใช่ใช่ อืมเข้าใจเข้าใจ แต่จริงๆมันก็มีอีกมาตราหนึ่งนะคุณที่มันแบบพอจะเอามาแย้งไอ้ตัว point นี้ได้ก็มันมีมาตราหนึ่งมาตราหนึ่งสี่สาม
อ่า
ซึ่งมันพูดถึงอ่าทรัพย์นอกพาณิชย์ทรัพย์นอกพาณิชย์ในที่นี้ก็หมายความคือในตัวมาตราอธิบายไว้ว่ามันคือทรัพย์ที่เอ่อไม่สามารถถือเอาได้และเป็นทรัพย์ที่โอนแก่กันไม่ได้โดยชอบด้วยกฎหมายคือมันเป็นทรัพย์แหละแต่ว่าไม่สามารถเอามาขายในท้องตลาดปกติได้หรือว่าไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์หรือโอนแบบเอ่อความเป็นเจ้าของ
อ่า อ่า
สิ่งสิ่งนั้นได้คือเราก็เลยบางคนก็เลยอาจจะเอามาเอามาตราเนี้ยออกมาเถียงว่าเออคือเราอาจจะบอกได้นะว่าศพอะเป็นทรัพย์แต่แค่ขายไม่ได้หรือว่าโอนเจ้าความเป็นเจ้าของไม่ได้แบบนี้คุณว่าไง
อืมผมว่าส่วนตัวผมค่อนข้างเห็นด้วยที่ว่าศพเนี่ยไม่เป็นทรัพย์เลยแต่ว่ามันอาจจะเป็นทรัพย์นอกพาณิชย์ได้ซึ่งในแง่ข้ออ่าในแง่ที่ว่าศพเนี่ยไม่เป็นทรัพย์เนี่ยมันก็มีเหตุผลทั้งในในหลายด้านเช่นในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศเหมือนกันครับในประเทศไทยเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีการถกเถียงกันในแง่แวดวงวิชาการแต่ว่าเคสเนี่ยเอ่อยังไงดีเอ่อก็เคยมีคดีความข้อพิพาทเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกัน
เออ อืม อืม อืม
ฎีกาที่ใกล้เคียงที่สุดเนี่ยก็คือฎีกา หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่ทับสองห้าศูนย์แปด ที่เป็นคดีความเกี่ยวกับผู้ตายทำพินัยกรรมบริจาคศพของตนซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยศาลเลือกที่จะเลี่ยงประเลี่ยงประเด็นว่าศพเนี่ยเป็นทรัพย์ไหมตามมาตราหนึ่งสามเจ็ดโดยที่ศาลเนี่ยมุ่งประเด็นไปที่ข้อกฎหมายด้านพินัยกรรมแทน
คือสุดท้ายแล้วศาลก็ไม่ได้บอกเนาะว่าศพเป็นทรัพย์หรือเปล่า
ใช่ศาลเลือกที่จะเลี่ยงไปเลยอืม
อืมคือมันก็ยังไม่ตายตัวเนาะ
ใช่ยังไม่ตายตัว
เรื่องนี้
ใช่เอ่อมีแล้วก็มีนักวิชาการกฎหมายชื่อดังคนหนึ่งเนี่ยก็เคยให้คำจำกัดความที่ค่อนข้างคลุมเครือเหมือนกันซึ่งก็คือเอ่อหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเนี่ยเขาพูดว่าในเมืองไทยถ้ามีใครมาลักขโมยศพที่หวงกันเอาไว้ว่าจะไม่เป็นการลักทรัพย์ก็ยังน่าสงสัยอยู่อย่างน้อยจะต้องแยกเห็นความแตกต่างระหว่างศพที่จะเอาไปขายกับศพของตนตายที่จะเก็บไว้ทำบุญก็คือเหมือนประมาณว่าหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเนี่ย
อืม อืม
พยายามที่จะบอกว่าการขโมยศพเนี่ยอ่ามันผิดแน่นอนแต่ว่า
อ่าฮะ
มันยากที่จะบอกว่าศพเนี่ยเป็นทรัพย์ไหมเพราะมันแปลกพอสมควร
เข้าใจเข้าใจ
อืมส่วนในแง่ของการทำผิดเนี่ยการที่จะบอกว่าศพเนี่ยผิดฐานลักทรัพย์ไหมเนี่ยก็แปลกอยู่เพราะว่าตามมาตราหนึ่งสามสามสี่ในอาญาเนี่ยการที่เรา define เอ่อการที่เราอธิบายว่าศพเนี่ยไม่เป็นทรัพย์ก็ยากที่จะบอกว่ามันเป็นการลักทรัพย์รวมถึงการเสียหายทรัพย์ตามมาตราสามห้าแปดก็คือเหมือนแบบว่าเสียหายทรัพย์นี่คือประมาณเสียทรัพย์ก็คือประมาณแบบว่าทรัพย์เนี่ยเสียหายอะไรอย่างนี้
อืม
อ่าแต่ว่า นั่นแหละก็อย่างที่บอก
แต่พอตัวศพเองถ้าเราบอกว่ามันไม่เป็นทรัพย์มันก็ยากที่จะเอาผิดคนถูกไหม
ใช่ใช่มันยากที่จะเอาผิดคนเอ่อซึ่ง
อืม
กฎหมายอาญาเนี่ยก็ได้ให้วิธีแก้ปัญหานี้ก็คือ โดยการเพิ่มมาตรา สามร้อยหกสิบหกทับสาม ที่เป็นความผิดเกี่ยวกับศพขึ้นมาโดยเฉพาะเลยเพื่อป้องกันการ
อืม
เอ่อการอ้างว่าศพเนี่ยไม่เป็นทรัพย์เพื่อที่จะได้ เอ่อไม่ผิดฐานลักลักศพนั่นเองอืมประมาณนี้ครับ
อืม การเอ่อเขาเรียกว่าอะไรแบบปิดช่องโหว่ในกฎหมายเนาะ
ใช่ครับคุณปอน
อืม เอ่อพวกเราได้คุยเรื่องนี้มาในมุมมองของกฎหมายมาสุดหน่วงมากเลยนะ
จริงเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย
เรา <laughs> เราเริ่มลองมาคุยในมุมมองของแบบคนปกติกันไหม
ได้นะ
คือ ถ้าสมมติว่าแบบตามความคิดของคนที่ไม่รู้กฎหมายเลย แล้วเรามองว่า เราเราจะมองไหมว่าศพเป็นสิ่งของ
อืมก็อาจจะยากนะครับเพราะว่าในแง่มุมของศีลธรรมหรือในแง่มุมอะไรต่างๆคุณปอนมีความคิดว่าไงครับ
อืมคือ ขอกฎหมายอีกนิดนึงเนาะคือในทางกฎหมายเนี่ย มนุษย์เราอ่ะคือคนเราอ่ะเพราะ ศพก็คือคนถูกไหมศพก็คือคนที่ได้ตายไปแล้ว
เออ อืม
อ่าคือมนุษย์อ่ะปกติแล้ว ในช่วงที่มีชีวิตอยู่อ่ะ ก็คือถือว่าในทางกฎหมายเขาเรียกว่าเป็นประธานแห่งสิทธิ์หรือ subject of rights ก็คือบุคคลที่สามารถใช้สิทธิ์ได้เช่นก็อย่างเราเนี่ยก็คือเราเป็นคนและเรา
อืม
มีสิทธิ์ที่จะเอ่อออกไปซื้อของออกไปซื้อข้าวนอกบ้านเรามีสิทธิ์ที่จะเอ่อใช้ชีวิตเรามีสิทธิ์ที่จะไปเที่ยวอะไรเงี้ยคือคือเราก็เป็น
อ่า
subject of rights ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่า แล้วทีนี้อ่าไอแบบคนเราเนี่ยเราก็มีอำนาจในการใช้สิทธิ์ผ่านอ่าสิ่งที่เขาเรียกว่าวัตถุแห่งสิทธิ์หรือ object of rights
อ่า
ซึ่งก็คืออ่า แบบ
แก้วน้ำอะไรอย่างนี้ได้ไหมฮะ
อ่าอ่าอย่างอย่างเช่นเช่นสมมุติว่าเรา ในฐานะที่เป็นประธานแห่งสิทธิ์เราสามารถอ่าใช้โทรศัพท์ได้เพราะโทรศัพท์เป็น object
อ่าอย่างนี้นี่เอง
อ่า ซึ่ง พอเอามาพูดอย่างเงี้ยว่าถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าศพเป็นทรัพย์อ่ะก็แปลว่า อ่า คนเรากลายจากที่เป็นประธานอ่ะกลายมาเป็นวัตถุเลยเหรอ มันก็ดู
อืม
ไม่ค่อยดูไม่ค่อยดีเนาะ
ก็จริงของคุณปอนอืม
อืม เออแล้วในในมาตราสิบห้าของประมวลแพ่งอ่ะ มีคือบอกไว้ว่าเอ่อสภาพบุคคล เริ่มต้นเมื่อ คนเราเกิดและสิ้นสุดตอนตาย
อ่า
เออ ก็ คือเรามองว่าถึงแม้ว่าไอ้คนคนนั้นอ่ะพอหลังจากที่เขาตายแบบตายไปแล้วอ่ะเขาก็คือสิ้นสภาพบุคคล
อ่าใช่
เขาแบบไม่มีสิทธิ์ที่จะคือเขาทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
จริงๆเขาตายไปแล้ว
<laughs> ก็ตายไปแล้ว เออก็คือเขาสิ้นสภาพบุคคลและไม่สามารถใช้สิทธิ์อีกต่อไปได้ อืมแต่แบบเหมือนตามหลักแบบศีลธรรมแบบ morality กฎแล้วมันก็มีด้วยอ่ะในกฎรัฐธรรมนูญอ่ะอ่าเออเราก็คง มีอาจารย์คนหนึ่งเคยเคยเคยกล่าวไว้ซึ่งเป็นอาจารย์อานนท์มาเมาเคยอ้างไว้ว่า
อ่า
เดี๋ยวเราขออ่านเนาะ
ได้ครับ
อ่าถึงแม้ว่าบุคคลนั้นจะสิ้นสภาพไปในทางกฎหมายแพ่งก็ตามอย่างไรก็ดีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นั้นไม่ขึ้นอยู่กับว่าบุคคลนั้นจะสิ้นสภาพหรือไม่หากแต่เป็นคุณค่าที่อยู่นอกเหนือกฎหมายและไม่อาจประเมินได้เพียงแต่กฎหมายบัญญัติไว้ให้เป็นบรรทัดฐานเพื่อให้คนเคารพ
อ่าอย่างนี้เอง
คือเอ่อเหมือนถึงแม้ว่าคนคนนั้นน่ะที่เสียชีวิตไปแล้วอ่ะไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไปแล้วแหละ ก็ไม่มีเอ่อสิทธิ์ที่จะทำอะไรได้ด้วย
อืม
แต่ว่าเราก็ควรเคารพในความเป็นคนของเขา
อื
คือ
ม
คือคนตายก็ยังเป็นคนนั่นแหละ
เออ
อืมเราก็ควรเคารพสิทธิ เอ่อในความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อเคารพศักดิ์ศรีคือมันมีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรหลักมาจาก กฎหมายเยอรมันเนาะเขาเรียกว่า human dignity ก็คือเหมือน
อืม
เราต้องเคารพความเป็นคนของเขาเราแล้วเราก็ควรเคารพ สิทธิของครอบครัวเขาด้วยแหละครอบครัวเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
ถ้าเราเอาศพไปขายได้คือเราเหมือนแบบ ไม่ให้ความเคารพอ่ะ
อืม
อืมมันก็เลยกลายเป็นอ่าไปในด้านศีลธรรมมากกว่าเรื่องนี้เพราะว่า
อืมพูดง่ายๆก็คือว่าต่อให้เขาตายเนี่ยเขาก็ยังมีความเป็นมนุษย์อยู่และไม่สามารถละเมิดได้นั่นเองอ่า
ใช่ ใช่
นั่นแหละครับก็อันนี้เนี่ยเป็นมุมมองของกฎหมายในประเทศไทยนั่นเองส่วนในมุมมองของกฎหมายต่างประเทศเนี่ย ก็มีหลายๆประเทศเหมือนกันที่บอกว่าศพเนี่ยไม่เป็นทรัพย์ เช่น ในประเทศอังกฤษ
อืม
ในคดีของ Exelby v Handyside ในปี หนึ่งเจ็ดสี่เก้า ที่เป็นกรณีพิพาทเรื่องกรรมสิทธิ์เหนือศพทารกแฝดสยามซึ่งแฝดสยามในที่นี้เนี่ยไม่ใช่อินจันนะครับแต่แค่แบบเป็นกรณีที่ว่าเอ่อ
อ๋อ
ทารกสองตัวเออสองสองคนสองคนไม่ใช่สองตัวเออสองคนตัวติดกัน
อ่าอ่า สองตัวเลยนะ อ่า
อืมเป็นกรณี
กรรมกรรมสิทธิ์นี่คือยังไงนะคุณนัก
เอ่อพูดง่ายๆคือการเป็นเจ้าของไงครับเหมือนแบบ
อ่าโอเคโอเค
ผมมีกรรมสิทธิ์ในแก้วน้ำก็คือผมเป็นเจ้าของแก้วน้ำอะไรอย่างนี้เออ
อ่าโอเค
เป็นกรณีพิพาทเรื่องกรรมสิทธิ์ศาลเอ่อสุดท้ายแล้วเนี่ยศาลอังกฤษก็ตัดสินโดยอิงจากหลักว่า no property rule ที่บอกว่า เอ่อบุคคลเนี่ย ไม่สามารถอ้างกรรมสิทธิ์เหนือศพได้และสุดท้ายแล้วเนี่ยคดีนี้เนี่ยก็ได้กลายเป็นบรรทัดฐานให้ศาลอังกฤษใช้ต่อๆมาด้วยความที่ว่าศาลเนี่ยศาลอังกฤษเป็นระบบ common law ที่
อืม
ตัดสินโดยอิงหลัก จากเคสก่อนๆมา
อืมอืมอืม
จึงทำให้คดีนี้เนี่ยเป็น ไงเรียกไงดีเป็นหลักหมายสำคัญของคดีที่เกิดขึ้นหลังจากคดีนี้นั่นเองครับ
อ่าอ่าฮะ
อืมแล้วก็ ยังมีนักคิดชื่อดังอีกคนหนึ่งเอ่อเขาชื่อว่าเอ่อขอนึกว่าหน่อยฮะอ่าเอมานูเอลคาน
อ่ารู้จักรู้จัก
อ่ารู้จักใช่ไหมฮะก็คือ่เขาเนี่ยได้พูดไปว่าสิ่งบางอย่างเนี่ยถึงแม้จะมีรูปร่างหรือจับต้องได้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกสิ่งเสมอไปที่จะสามารถมี
ใช
กรรมสิทธิ์ได้คือเรียกง่ายๆคือ
หรือเป็นเจ้าของ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ก็คือเขาจะพยายามที่จะพูดว่าอ่าศพเนี่ยถึงแม้ว่ามันมีรูปร่างมันถือเอาได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยศพก็ไม่สามารถที่จะไงดีเราไม่สามารถเป็นเจ้าของศพได้นั่นเองครับ
เออเข้าใจ
อืม แล้วก็เอ่อหลักนี้เนี่ย ทั้งนิวซีแลนด์ทั้งเยอรมันเนี่ยก็ยังได้รับการยอมรับว่าศพเนี่ยไม่สามารถเป็นทรัพย์ได้ ดังนั้นเนี่ยเอ่อศพเนี่ยจึงมีสถานะพิเศษซึ่งไม่สามารถยัดเยียดได้แน่นอนว่าศพเป็นทรัพย์นั่นแหละครับคุณปอน
อืม ก็สรุปแล้วจากที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยจากหลายๆมุมมองด้านกฎหมายก็ดีแบบด้านอ่าศีลธรรมด้วยมี อ่าหลายๆเคสจากหลายประเทศด้วยก็เห็นว่าส่วนใหญ่อ่ะก็คงเทไปด้านแบบศพไม่เป็นทรัพย์เนาะ
อืม
อืม
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยเอ่อนี่ก็ยังเป็นแค่ความคิดเห็นและเอ่อเอ่อหลักการตีความของเรา
อืม
ซึ่งประเด็นเนี้ย ไอการที่ว่าศพเป็นทรัพย์เนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนของการถกเถียงและยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นอะไรกันแน่
อืมมันก็ยังไม่จบเนาะ
ใช่แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าศพเป็นทรัพย์หรือไม่เป็นอ่าคุณผู้ฟังลองไปคิดกันเลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อศพเป็นทรัพย์ไหมหวังว่าผู้ชมทุกท่านเนี่ยคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ
คุณผู้ฟังเนี่ยสามารถติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางทั้งใน ไอ จี YouTube Spotify และ Facebook ก็เสิร์ชแค่คำว่า LL.B. Radio ก็เจอได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ